ภายในงานคณะสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร บทรัตนสูตร และบทสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโรพระผู้ปราบมาร ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีถวายทิพยบุปผามาลา โดยมีกัลยาณมิตรรัฐ และกัลยาณมิตรพเยาว์ เนตรไทย นำกล่าวคำถวาย พิธีถวายสุคันธมาลา บูชาพระบรมสารีริกธาตุ โดยมีกัลยาณมิตรเคน เหงาศรีวัฒน์ และกัลยาณมิตรบัวทอง ศรีจันทวานวงศ์ นำกล่าวคำถวาย พิธีจุดประทีปบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยมีกัลยาณมิตรพูนพิไล บัมการ์ดเนอร์ และกัลยาณมิตรทองใสพารานำกล่าวคำถวาย เมื่อถึงเวลาธรรมกาย คณะสงฆ์ได้นำสาธุชนร่วมกันปฏิบัติธรรมบูชาข้าวพระ พร้อมสัญญาณถ่ายทอดสดพิธีบูชาข้าวพระ จากศูนย์กลางพิธีณวัดพระธรรมกายประเทศไทย ด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญกันทุกคน ซึ่งทุกท่านต่างทราบดีว่าการบูชาข้าวพระนั้นเป็นบุญใหญ่ เพราะการบูชาข้าวพระแบบเข้าถึง เราจะได้บุญมากเป็นอสงไขยอัปปมาณัง คือจะนับจะประมาณไม่ได้ แม้ว่าผู้มีรู้มีญาณทัศนะ สามารถคำนวณเม็ดฝนได้ ก็ยังไม่อาจคำนวณบุญที่เกิดขึ้นจากการบูชาข้าวพระได้ เพราะเราบูชาข้าวพระถูกตัวจริงของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือพระธรรมกายนับอสงไขยพระองค์มิถ้วน จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าสหวาระเดือนเกิด โดยมีกัลยาณมิตรกมลชนกสายสมรนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายกองทุนบูรณปฏิสังขรณ์ โดยมีครอบครัวลีพัฒนพันธ์นำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพก็ได้ถวายกองบุญต่างๆ และปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์เพื่อร่วมบุญและสนับสนุนงานพระพุทธศาสนา โดยความปลาบปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ